วัสดีครับวันนี้มาตังมา เที่ยวแม่น้ำมูลมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามเองนะครับ นี่นะครับ มาดูสิครับ
จังหวัดอุบลครับ อุ๊ยอุ๊ยตกนะครับ
เฮ้ยทุกคน มาแต่ไหนเนี่ย
อืมไม่เอาไม่เอา
จะเอาอ่ะ เท่ดี มาทุกคน อุ้ยทุกคนเห็นเรือไหมครับทุกคน เฮ้ย
อะไร
โอ้เรือชาวประมงเขา ไปครับมาไป เราจะพาไปดู ทุกคน นี่ครับ นี่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่ สวยงามเมืองดอกบัวนะครับ เมืองดอกบัวเห็นไหมครับ มันเป็นรูปดอกบัวก็ต้องเมืองดอกบัวสิครับ นี่เมืองดอกบัวงาม เมืองดอกบัวงาม นี่ ทุกคนมันยาวมากเลยอีก100 เมตรดูนะทุกคน เราเดินไป ชมน้ำตกไปก็ได้เนี่ย โอ้ อีก1,000ดอกบัว อู้ดูทุกคน เมืองดอกบัวก็จะมีรถผ่านนะครับ ทุกวันเลยครับทุกคน โอ้โหรถเราอยู่ไกลมากเลย กระโปรงเดินไปกระโปรงไม่เปิดไปเนี่ย แล้วก็จะมีต้นหญ้าหรือหญ้านั่นเองครับทุกคนลอยมาดูดิครับทุกคน ดูดิ ลอยมา ลอยมาเป็นเรือแล้วครับอุ้ยอีกยาวก็มีทุกคน อีกยาวมาตั้งจะพาไปดูเรือนะครับทุกคนเห็นเรือไหมครับ เมื่อกี้มาตั้งเห็นเรือเฮ้ย น้อง ดูน้องดิ น้อง
อะไร
จิ้งจก มา เห็นที่บันไดกัน let's go มา ว้า
เอาไม่กลัวตกหรือไง
ไม่กลัวธรรมดา ใส่มัน มา อุตส่าห์จะไปดูเรือสักหน่อย ดูเรือก่อนดูเรือก่อน มีพวงมาลัยอยู่ด้วย ทำไมไม่รู้
สวัสดีครับ จะกลับแล้วครับ
สวัสดีครับจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวมาตังจะไปถ่ายแข่งเรืออีก